เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Dead by อีกแล้วนะ วันนี้ผมมาเล่นลินโนสุกิ
Not bad.
<laughs> จริงๆมันชื่อ The Spirit นะ
With my help, you could be the best.
ครับผม ผมมันเดินช้ามากเลยวะ เดี๋ยวผมแบบเฟดเอาแล้วกัน เงียบกริบเลยไม่ได้ยินเสียงใคร บ้านเล็กปะ บ้านเล็กบ้านเลยบ้านใหญ่ เอ้ยมีคนอยู่ไหมเนี่ยเกมเนี่ย เงียบมาก เราเจอแล้วหนึ่งคน เจ๊เอ๋ ว่าเราเดินช้าช้า ขอทีนึง อุ้ยเราลงไม้เลยนะ ตาม เฮ้ย เฟดเลยอะดิขอทีนึง เราเดินช้ามากเลยเดินเท่าเสือเลยนะ เออเออ สาวขาวอยู่ไหนเนี่ย โอเคสาวขาวอยู่ใกล้อยู่นะ ไปไปก่อน เฟดเลย ตรงนี้มีคนเหรอเฮ้ยเดี๋ยว อะไร ตีมันหลอดนะ ผมเอาอาเสียงอาเสียงทะลุผ่านมานะครับผม เวลาผมแบบเฟดอะคือทางแมปเขาจะได้ยินเสียงแบบเสียงผมเฟดนะ มันก็เลยแบบไม่รู้นะว่าผมแบบมาทางไหน ตรงนี้มีคนเหรอ ใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเดินไวจังอะ ขอที่ ขอทีนึง เฮ้ยทำไมผมตีทีเดียวล้มวะ เขาได้แบบอันนี้เหรอเขาสุ่มได้ไม่ดีเหรอ
Let's make this day memorable, shall we?
ไปต่อเลย โหแล้วแบบไวมาก เอาติ๊บ เสียง เสียงอะไรออกแอกออกแอกเสียงอะไร เมื่อกี้เขาฮิวกันแตกนะผมเลยได้ยินเสียงเขา เออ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  ขึ้นเสาไปเลยขึ้นเสาไปเลย ผมจะมาเก็บไอ้นั่นอะไปไหนล่ะ เราแชร์ปั๊บก่อนเนาะ เอ้าทำไมมีคนล้มวะน่ะ มีคนล้มอ่ะคือใคร เอ้ยล้มไม้เลย ล้มไม้เลยเหรอ คนนั้นเข้าเฟสสุดท้ายแล้วเด็ ผมตามดีกว่า เฮ้ยหายอ่ะไปไหนละ เฮ้ย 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 เฮ้ยไปนู่นแล้ว มันวิ่งสวนผมเหรอวะ ไม่ได้ยินเสียงมันเจ็บเลย มานี่สิล้มไม้ไปล้มไม้ไปก่อน เอ้าล้มนะอย่างเงี้ย <laughs> ขอแมปมันเลยละกัน ขอแมปมันเลยละกันใช่ไหมมานี่ ผมหาไอ้นั่นไม่เจอวะไอ้ม้วนคัมภีร์อ่ะ มันเป็นของอีเวนต์นะครับ ผมเอา quest มันมาด้วย ผมเจอละ ทำ quest ก่อน ตัวนั้นไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้วเอ่ยเฮ้ยผมเจอแล้วคนหนึ่ง อยู่แถวนี้แหละ
Surprise, motherfucker.
เนียนมากมั้ง <laughs> เนียนมากมั้ง <laughs> เสื้อมันสีฟ้าดิ ไปไหนแล้ว เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงเลยวะ ไม่ได้ยินเลยนะคือแบบเงียบกริบเลย ตรงนี้มีคนปั่นไฟเดี๋ยวผมมาตรงนี้ก่อน โอ้โหแล้วมันปั่นจนเสร็จเลยวะ เอ้ยทำไมมันกรีดอ่ะ โหเราเดินช้ามากอะ ช้าแบบวิ่งตามไม่ทันเลย อย่าเรียกวิ่งเลยเรียกคานนะเถอะ นี่ขนาดวิ่งแล้วเนี่ย ยังช้าขนาดนี้ อะไร รออะไร มีการยืนรอตรงไม้ด้วย เดี๋ยวเรารอเฟดก่อนโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกอะไร พี่ไปนู่นละ อะไรอะไร มันปรับแบบเสียงให้คนเจ็บดังขึ้นได้ไหมผมแบบไม่ได้ยินเสียงคนเจ็บเลยนะ เสียงเบาเบา เราแขวนไอ้ตีมเสาขาวไปยังวะ เหมือนจะยัง เครื่องนู้นแน่ มาเลย เงี้ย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  กระทืบเครื่องก่อน โหช่วยกันไวมาก ช่วยกันไวมากช่วยกันไวมาก เนียนไหมมีใครเนียนอยู่แถวนี้ไหม ดูในตู้สิ ผมไปนู้นเหรอ เงี้ยเนียนเนียนเงี้ย โหฮิวกันเสร็จเลยเหรอ เอาเอาเอา เอาเอา โหดูเลือดแบบแตกอะ <laughs> พอเอาหัวหมูมาอะ เฮ้ยผมไม่ได้ยินเสียงไอ้ตัวนี้จริงวะ มันไปไหนหรอวะ เอา ไม่เห็นรอยเลือด ผมตาถั่วหรืออะไรวะ หรือหูฟังผมมันไม่ดีหรือยังไงวะเอา วนหาแล้วละล่าสุด เฮ้ยได้ยิน ไม่ได้ยินเลยนะแบบเงียบกริบเลยอะ โหปั่นไฟกันไวมาก เนี่ยอย่างเงี้ยคือได้ยินผมว่ามันน่าจะเป็นแบบใช้แบบเขาเรียกอะไรเอฟเฟกต์อะ skill อะ ของอีเวนต์นะครับ คือไม่ได้ยินเลยนะ เนี่ยเนี่ยไอ้ที่มันหมุนรอบตัวมันอะเห็นปะเนี่ยถ้าเกิดมันกดใช้ปุ๊บมันจะไม่ได้ยินเสียงไม่เห็นรอยเลือดด้วย โหแล้วผมเล่นลินไง เสียงมันจำเป็นนะเด็เวลาเล่นตัวนี้ งั้นสับไปก่อนไป
You got tricks. Get it? Tricks.
มาเครื่องนี้ก่อนผมว่าเขาน่าจะปั่นเครื่องนี้ ผมไม่หลุดฮุกด้วย เจอละ ไอ้ตีมันอยู่ไหนวะเนี่ย เจ๊เอ๋ ลบไม้มา ขอทีนึงแล้ว โอ้โหแล้วแบบ ดูดิมันเดาะขาแล้วมันก็เดินไปอีกแหละ อะไรของพวกเองวะอะไรของพวกเองวะฮะ อะไรของพวกเองฮะอะไรวะ มานี่ดิ ปั่นไฟกันไว้ไหว เราก็บิงไม่เจอใครสักที บิง <laughs> เฟดเราเฟดไม่เจอใครบิงเฉยเลยจะเป็นเดนเนิร์ดละตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยว เครื่องนี้ปั่นได้เยอะ น่าจะอยู่แถวนี้แน่เลย เวลาเขาใช้ skill มันไม่ได้ยินจริงนะคือแบบเงียบกริบเลยอะคือแบบไม่ได้ยินอะไรเลยอะ โอเคตรงนี้ไม่มีคนปั่น ไอ้ตีบไอ้ตีบ คนนี้รอบสุดท้ายยัง ไอ้ตีบไอ้ตีบไอ้ตีบ ข้างหลังปะ ไม่มี ไม่มีก็ตาย เฮ้ยเอาเจอคนสุดท้ายละ เฮ้ยไม่ใช่คนสุดท้ายดิเจอคนที่เจ็บ เฮ้ยผมไม่ได้ยินเสียงไอ้ตัวนี้จริงวะโอ้มันเดินไปไกลละ เดินอย่างเดียวเลยนะไอ้เนี่ย เนี่ยเห็นปะมันไม่มีรอยเลือดเลยเห็นปะเนี่ยขนาดมันเจ็บอยู่นะเห็นไหมรอยเลือดมันไม่มีเลยครับเนี่ยเสียงเจ็บมันก็ไม่มีด้วยเห็นปะ มันทำให้เราแบบเล่นยากมากเลย ขนาดผมเอาหัวหมูมาด้วยนะเลือดเขาแบบ ไอเนี่ยก็แบบไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ อีเวนต์นี้ควรไม่ควรเล่นลินอย่างแรง เอ ไปไหนอะ โอเคลุกขึ้นมาละ ไอตีไปตี ไอตีไปตี ตีมันไม่รู้ไอตีมันไม่รู้ แล้วมีช่างหน กันไป ขอทีนึงดิ ดอกขาวิ่งไปอีกแล้ว เอา เอา คนสุดท้ายอันนี้คนสุดท้ายจริงจัง คนสุดท้ายจริงๆอยู่ไหนวะ เฮ้ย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 อยู่ไหนเอ่ย กลับไปหาตีก่อน ลินมันโดน nerf มากเลยอะแบบแต่ก่อนนะที่ผมเล่นอะมันแบบวิ่งไวกว่านี้อีกนะ วิ่งโคตรไวอะ เป็นตัวที่โดน nerf เยอะมากเลย แล้วคนก็ไม่ค่อยเล่นกันนะครับ เฮ้ยตรงนั้นนกบิน สวัสดีครับ ตามเลย เฮ้ยไม่ได้ยินตัวนี้จริงวะผมไม่ได้ยินตัวนี้จริงๆนะ ไปไหนวะ เนี่ยตอนนี้ได้ยินละ เมื่อกี้คือแบบไม่ได้ยินเลยนะ ไม่ได้ยินแล้วก็ไม่ได้ยินแบบ เอ้ยแล้วไม่ได้ยินแล้วก็ไม่ได้อ่าไม่เห็นรอยเลือดด้วย เนี่ยมันกดใช้ skill อะไรเห็นปะ เนี่ย skill ที่มันอยู่รอบๆตัวมันอะ คือเราจะแบบไม่ได้ยินมันเลยอะ มันค่อนข้างแบบน่ารำคาญ ไม่ใช่แค่ผมเล่นตัวดีนะแบบทุกตัวเลยเวลาเราไล่อยู่เงี้ยคือไม่ได้ยิน เรามี stun นะเพื่อน เรามีการ stun นะ ไม่ควรเล่นลินจริง เล่นยากนะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะแต่แค่แบบมันยากไปอะ เพื่อนสาวไปขี้เกียจวิ่งตามแล้วเหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยนะรู้ไหมไอ้ตัวเนี้ยแบบผมไม่ได้ยินมันเลยนะ รอยเลือดก็ไม่มี ขนาดเอาหัวหัวหมูมาด้วยก็แบบไม่ได้ใช้เลยอะแบบเหมือนไม่มีประโยชน์เลยอะ ได้แต้มเยอะไหมเอ่ย ผมว่าน่าจะได้แต้มเยอะอยู่นะเล่นลินอะ ได้แต้มเท่าไหร่ โหเกือบสองแสนนะครับเล่นลินแบบได้แต้มเยอะอยู่นะ โอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมถ้าเกิดอยากเห็นผมเล่นตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเนาะขอบคุณครับ